น้องเบลล่าสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทุ่งนา มาขุดอีปู มาก่นปูแหมค่ะ ทุกคนค่ะ พุ้นคนก่นปู ไปเบิ่งพ่อบิ๊กก่นปู พ่อบิ๊ก พุ้นน่ะ คนก่นปูอยู่พุ้นน่ะ ไปย่าง <laughs>
มื้อนี้น้องแบมพาเด็กน้อย พาลูกๆ ลงมาทุ่งนาพี่น้องค่ะ ทุ่งนาใกล้บ้าน ทุ่งนาย่าเฒ่าเนาะค่ะ
เดี๋ยวมันสิล่ม
มาเบิ่ง
เดี๋ยวมัน
ปู เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วก็สิเป็นแบบขุดปู ขุดปูตามทุ่งนานะจ้ะทุกคนค่ะเนาะ ผู้ใดที่เคยขุดเคยก่นเนาะค่ะเนาะ ก่นปูอยู่ในรู มันเข้าฮูเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิเอาปูนา มันแซ่บเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มันแซ่บนี่ อันนี้น้องแบมก็ขุดอยู่พี่น้อง นี่ได้อยู่เด้ค่ะเนาะ มันเป็นฮู เฮาก็เบิ่งฮูแล้วเฮาก็ขุดเอาพี่น้องค่ะ ม่วนม่วน เด็กน้อยก็ตื่นเต้น บ่เคยขุด บ่เคยพามาขุด เพิ่งพามาขุดนี่ล่ะพี่น้อง น้องแบมก็ขุดเอาเอง สามีแฟนน้องแบมก็ขุดอีกทางหนึ่ง ขุดซอยกันพี่น้องค่ะ แต่ก็เมื่อยเด้ บางฮูก็ลึกลึก บางฮูก็ลึกลึก บางฮูก็ลึก แล้วก็ขุดยาก บางฮูก็ขุดไปขุดมาก็บ่พ้อโตพี่น้อง
นี่ทุกคนได้ปูแล้ว
กลัว
เอ้า
ปัญหาคือ
นี่ได้ปูบ่ อู้ ปูตัวบักใหญ่
โอ้ย
<laughs> ปูตัวบักใหญ่ มาให้แม่แบมขุด นี่อีก อันนี้คือ
แม่ก็บ่
ฮูปูแม่จ้า อันนี้คือฮูปู ฮูอีกติบิดน่ะ
ยังไง
โอ้ ได้ปูอีก เบิ่งสิได้ อันนี้คนกล นี่คนกล
อ๋อ ตัวเมื่อยแล้ว
สามีถอดเสื้อมันฮ้อนแหมทุกคน เอา เดี๋ยว
ครับผม
ปูได้ปู อ้าว นี่เด้พี่น้อง นี่ นี่ นี่
เอากดไป
นี่ถุง ได้จักตัวแล้ว ได้สี่ตัว เอา ผู้ใดสิเห็นปู เอาขุด เบล
ว้าว ใหญ่เลย
ไอเบส ขุดได้บ่ เอา ไผสิได้ก่อนกัน พุ้นน่ะ ฝั่งทางนั้นเป็นพ่อ <laughs> ฝั่งทางพี้เป็นลูก <laughs> น้องเบลได้บ่ ได้บ่ ใส่รูปู ใส่รูปู ใส่รูปูอยู่ทางใด ขุดแม่ล่ะ
ออกน้องเบล
น้องเบลยับออก มันเคียง
อ่ะโถ่ ของแท้นี่
ของปลอมไม่ของแท้
มาขุดปูทุ่งนา มาเบิดครอบครัวพี่น้อง พุ้นน่ะ มาเบิดครอบครัว มาฮอดหมู่เพิ่นพุ้น ทุกคนพุ้นน่ะ อันนั้นพ่อกับลูกสาว กับย่า <laughs> เอา ไอ้เบส เอา นี่เลย เพิ่นกำลังได้ปู เพิ่นกำลังจับแม่ขุดให้ เห็นปูแล้วเพิ่นเลยสิจับเองว่าซั่น เอาได้ไป แบตกะสิเบิดเด้พี่น้อง นี่เลย พู้นน่ะ ใสๆ แม่นปูบ่ล่ะล่ะ
แม่น
พู้นน่ะ เก่งแท้ จับปูก็ได้ เอาใส่ ใส่ ใส่คู่ไว้ นี่แหละพี่น้อง เพิ่งมา จับสองตัว เอาใส่ ใส่เบ็ดที่จับปูขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง บ่เห็นดอก <laughs> ป๊าด เก่งมากเลย วิธีจับปูแม่นบ่ วิธีจับปูจับแบบใด
อันนี้ต้นขา
เอานี่เด้ นี่ ใส่ ใส่วิธีจับปู เอา
ครับผม นี่ผมเลยครับ หนึ่งต้นขา